เขารับผู้อพยพแบบว่าไม่ได้กลั่นกรองมาเยอะมากปัญหาทางด้านสังคมวัฒนธรรมมันก็ตามมาเยอะเหมือนกันยังเด็กอยู่เลยแก แล้วก็โดนแบบชาวต่างชาติเนี้ยเออทำลายแล้วก็เสียชีวิตเลยเนี่ยดูดียังเด็กหน้าตาดีด้วย
สิบขวบเองเธอ
จริงๆเออตอนเนี้ยที่สหภาพยุโรปยังเป็นสถานที่ที่แบบน่าน่า relocation มาหรือเปล่า ย้ายตามสามีมาหรือเปล่า ย้ายตามพ่อตามแม่มาหรือเปล่า ยังเอ่อน่ามาเที่ยวอยู่หรือเปล่า บางทีนะเขาเขาดูน่ากลัวแต่เขาไม่ได้มาทำภัยอันตรายให้เรานะ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะหลายๆอย่าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆ ทั้งสิ้นค่ะเพื่อนๆก็จะทราบอยู่แล้วใช่ไหมว่าเอ็ดอยู่เยอรมันมา สิบ กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็ แต่งงานมีสามีชาวเยอรมันอะไรเงี้ยอยู่กับครอบครัวเยอรมันที่นี่ ก็เออมี ดี เอ็ม ถามมาตลอดนะ เวลาคนที่จะมาเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่าคนที่แบบว่าเริ่มเดทกับสายฝอแล้วแบบมี plan ที่จะย้ายมาเราพูดภาพรวมแล้วกันว่าไม่ไม่เยอรมันอย่างเดียว เราพูดว่าจะย้ายมายุโรปอะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยหลังโควิดมาอย่างเงี้ยมันก็เข้าสู่ recession ข้าวยากหมากแพงของแพงค่าแรงขึ้นนิดนึง แต่ว่าค่าแรงขึ้นนิดนึงค่าครองชีพขึ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าเออตอนเนี้ยที่สหภาพยุโรปมันยังเป็นสถานที่ที่แบบว่าเอ่อยังเป็น land of opportunity อยู่หรือยังเป็นสถานที่ที่แบบน่าน่า relocation มาหรือเปล่า ย้ายตามสามีมาหรือเปล่า ย้ายตามพ่อตามแม่มาหรือเปล่า ยังเอ่อน่ามาเที่ยวอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็น perspective จากเรานะ ก็ขอ disclaim ไว้ก่อนว่ามันมันมาจากประสบการณ์ตรงของเราเลยนะ ถามว่า เอ่อยุโรป as a whole มันต่างกันกับตอนที่เอ็ดมาสิบกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า มันต่างกันเยอะเลย เพราะว่า ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด คุณป้ามาเคิลนะก็คือเอ่อของพรรค ซี ดี ยู นะครับ ก็มีนโยบายรับผู้ลี้ภัยมาเยอะมาก เพราะว่าเยอรมันอย่างเงี้ยต้องพูดก่อนว่าเยอรมันกับฝรั่งเศสเขาก็คือเป็นพี่ใหญ่แหละ เป็นผู้ก่อตั้ง เป็นเป็นชาติที่ก่อตั้ง แล้วก็เป็นชาติที่อุ้ม European Union หรือสหภาพยุโรปตั้งแต่แรก ๆ เลย เพราะฉะนั้นเวลา she says something มันก็มีน้ำหนักอ่ะ เพราะถามจริงว่าเขาเป็นผู้นำ European Union ตัวจริงเลย ก็คือคุณคุณป้ามาเคิลในสมัยนั้นนะ แต่ก็คือนางก็ออกไปแล้ว แต่ว่าการที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนรับผู้อพยพผู้ลี้ภัยมาโดยไม่มีการกลั่นกรองอะไรทั้งหมดเนี่ยถามว่าเราชอบ policy นี้ไหมเราก็ไม่เห็นด้วย เพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้พอมาอย่างเงี้ยมันมันมันค่อนข้างเป็นปัญหาของประเทศจริงๆ เรารู้สึกว่าการที่อย่างเราอย่างเงี้ยเวลา เวลาตอนมาแรกๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเยอรมันเป็นประเทศเยอรมันหรือว่าในยุโรปหลายๆประเทศอย่างเงี้ยเป็นประเทศที่แบบว่า ค่อนข้าง safe อะเดินตีสี่ตีห้าหลังจากปาร์ตี้เที่ยวก็แบบไม่ไม่รู้สึกว่าน่ากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าหลังๆมาอย่างเงี้ยทั้งทางเศรษฐกิจมันไม่ดีด้วยแล้วก็ผู้ลี้ภัยก็เยอะด้วยเยอะแล้วแบบไม่ได้ฟิลเตอร์มันมันเลยแบบบางทีนะเขาเขาดูน่ากลัวแต่เขาไม่ได้มาทำภัยอันตรายให้เรานะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยอะหลายๆอย่างถ้าเป็นเมืองเอสอย่างเงี้ยเอสเอสอยู่เมืองเล็กๆใช่ไหมครับมันก็ เอสรู้สึก safe ในเมืองที่เอสอยู่มากเอสรู้สึกว่าเมืองเอสมันเล็กๆปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ เวลาถ้าจะเข้าไปช้อปปิ้งไปกินข้าวกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็เอสก็จะไปแฟรงก์เฟิร์ตและส่วนมากเวลาเอสไปถ้าสมมติว่าสามีไม่ว่างมารับเอสก็ต้องนั่งรถไฟไปเพราะว่าเวลาเอสออกไปทานข้าวก็จะดื่มพอดื่มที่เนี่ยกฎหมายเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยรุนแรงมากยึดใบขับขี่เท่านั้นน่ะคือไม่มีการไม่มีการแบบว่าเหมือนแบบเลี้ยงข้าวนะครับพี่เลี้ยงไม่มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่นี่ก็มีความ เป็นระเบียบแบบแผนมีวินัยมี discipline มากๆคนเยอรมันอะไรเงี้ย คือเราจะไม่ทำกัน ก็ รู้สึกว่าหลังๆมาเวลานั่ง Public Transportation ยิ่งในทำเลแถวๆสถานีรถไฟ เน้นนะถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆแฟรงก์เฟิร์ตเบอร์ลินฮัมเบิร์กอ่ามิวนิกอย่างเงี้ย area อ่ารอบๆสถานีรถไฟอ่ะน่ากลัวมากโดยเฉพาะแฟรงก์เฟิร์ตเมืองที่เอ็ดใกล้ๆเมืองที่เอ็ดอยู่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคือตอนมาแรกๆอ่ะมันมันก็เป็นแหล่งที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะใกล้ๆกับสถานีรถไฟแต่ณปัจจุบันเนี้ยมันน่ามันมีทั้งเรื่องของของยาเสพติด การค้ามนุษย์เรื่องของคนจรจัดคนไร้บ้านอะไรเยอะไปหมดแล้วมันมันน่ากลัวคือเราละกลิ่นก็ไม่ดีกลิ่นแบบกลิ่นฉี่กลิ่นกลิ่นอุจจาระปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันแย่ไปหมดเลยแล้วแล้วเหมือนเขารับมาเยอะมากเป็นล้านล้านคนอ่ะบางทีเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ provide ที่อยู่หรืออาจจะแบบ provide ให้นะระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาก็ expect ว่าเพราะว่าเวลาเวลาที่รัฐบาลเยอรมันอย่างเงี้ยเวลาเขาจะรับ ผู้อพยพมาอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่แบบเออมึงเข้ามาเลยกูไม่มีที่ให้เขามีทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ มีที่พักชั่วคราวมีคอร์สให้เรียนภาษามีมีเงินให้ให้ใช้ด้วยนะมีมีเงินให้ใครแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นเหมือนเป็นเงินไม่ได้ให้ใช้แบบว่าอยู่ไปสามารถไปซื้อช้อปปิ้งซื้อแบบอย่างงู้นอย่างนี้ได้นะแบบหมายถึงว่าให้พอสำหรับการดำรงชีวิตแต่ว่าคนพวกนี้ที่มาเหมือนเหมือนเหมือนส่วนเปอร์เซ็นต์โดย percentage ส่วนมากนะก็เป็นเป็นคนที่แบบเขาไม่ได้ฟิลเตอร์มาเหมือนใครที่แบบหนีมาได้ก็รับมาหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วพอรับเออเอสเคยออนไลน์แล้วคุยกับเด็กคนหนึ่งที่มาจากประเทศเราไม่ระบุประเทศละกันแต่เป็นประเทศอาหรับอาหรับอะไรเงี้ยมาแล้วแล้วเขาแบบคือได้อยู่อพาร์ตเมนต์ที่ที่แบบว่า ห้าสิบ square meter อยู่คนเดียวห้องคนเดียว แล้วก็ได้เงิน pocket money ของรัฐบาล ซึ่งสูงกว่าสูงกว่าคือ Minijob ที่เยอรมันมันจะได้ประมาณ สองหมื่น บาทใช่ไหมได้ประมาณ ห้าร้อย ยูโร คืออีคนที่ผู้อพยพเนี้ยจะได้เงินมากกว่ามากกว่าคนที่ทำงาน Minijob ที่เป็นแม่แม่บ้านไทยสมมุติ let's say อะไรเงี้ยได้มากกว่ามีอพาร์ตเมนต์ แล้วก็มีคอร์สเรียนฟรีเรียนภาษาเยอรมันฟรีหรือว่าถ้า you จะไปเรียน skill เขาก็ส่งไปเรียน รัฐบาลก็ส่งไปให้เรียน แต่อีพวกเนี้ยมันไม่ทำมันบอกแล้วฉันจะไปเรียนทำไม เพราะฉันได้เงินอย่างนี้ทุกวัน ฉันได้อย่างนี้ ถ้าสมมติมาแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้นี่ featuring กันแล้วออกลูกมาเด็กก็ได้เงินอีก เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยคือออกลูกมาเป็นว่าเล่นแล้วก็งานการไม่ทำอะไรแบบคือสร้างปัญหามลภาวะทางทางกลิ่น ทางการมองเห็นทางทางแบบสังคมวัฒนธรรมอะไรเงี้ยเยอะมาก คือเราไม่ได้โทษนะ แต่เราเรารู้สึกว่า มันมาเป็นภาระจริงๆอ่ะมาไม่ทำมาหาแดกอย่างหนึ่งแล้วก็ยังเอาวัฒนธรรม ของบ้านตัวเองมาอีก แล้วก็ไม่ไม่พยายามที่จะ integrate กับ กับ กับคนในประเทศเยอรมันหลาย ๆ ครั้งที่ออกข่าวอย่างล่าสุดเนี้ย คนซาอุดิอาระเบีย ที่ขับรถไป ไปชนคนตายหลายคนมากใน Christmas market ในเมืองมาร์เก็ตเข้าใจเหมือนกันว่าแบบหลาย ๆ ครั้งที่มีการก่อการร้ายหรืออะไรก็จะเป็นจะเป็นคนจะเป็นคนพวกเนี้ยคือเขาเข้ามาแล้วเขาก็แบบเหมือนเหมือนงานการก่อไม่ทำภาษีก็ไม่จ่ายมาเกาะรัฐสวัสดิการ
อยู่เลยแก แล้วก็โดนแบบชาวต่างชาติเนี้ยเออทำลายแล้วก็เสียชีวิตเลยเนี่ยดูดียังเด็กหน้าตาดีด้วย
สิบขวบ
จริงๆ
การตอนเนี้ยในเยอรมันมีปัญหามากเพราะว่า พรรคใหม่ที่เขาเรียกว่านีโอนาซีหรือ เอ เอฟ ดี อย่างเงี้ยได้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 เสียงโหวตจากประชาชนทั้งคนเยอรมันแท้ๆ แล้วก็คนเยอรมันแบบเอ็ดที่เป็นเยอรมันที่แบบ immigrant เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ <laughs> อันนี้เอ็ดไม่ได้โหวตให้ เอ เอฟ ดี นะ เพราะเอ็ดรู้สึกว่า เอ็ดเข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้เสียงโหวตเยอะ เพราะว่าคือ เอ เอฟ ดี เนี่ยมันจะ conservative เหมือนจะเกือบจะเป็นแบบลัทธินาซีแบบสมัยฮิตเลอร์ประมาณนั้นละ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่มันจะมีหลาย ๆ policy ที่มันน่ากลัวไปถึงขั้นนั้น ซึ่งเอ็ดอะไม่เห็นด้วยกับพรรคนี้อย่างรุนแรง ไม่ใช่ว่าแบบเอ็ดเห็นด้วยนะ แต่เอ็ดเข้าใจว่าทำไมหลาย ๆ คนคนที่มีสิทธิ์โหวตอะโหวตให้ เอ เอฟ ดี เพราะว่าเขา sick and tired of แบบ policy ของของป้ามาเคิลของโอลาฟโชลที่แบบว่า มันไม่ มัน มันไม่ strong อ่ะ เข้าใจป่ะแล้วคือแบบคืออีเหยาะอีแยะกับคนพวกเนี้ยคือ แล้วในขณะที่เราก็มีเพื่อนที่เป็นนักเรียนชาวเยอรมันที่เป็นคนเยอรมันแท้ๆ หมายถึงว่าพ่อก็เยอรมันแม่ก็เยอรมัน แต่ว่าอยู่ในในในห้องสมมติอยู่เช่าห้องหนึ่งแล้วอยู่สับเป็นสองสามห้องแชร์กันสามสี่คนในห้องเล็กๆ เพราะว่าค่าครองชีพที่เยอรมันมันสูง ห้องเช่าก็สูง เด็กพวกเนี้ยต้องเรียนด้วยทำงานด้วย อาจจะได้เงินช่วยจากรัฐบาลเดือนละสองร้อยก็เหอะแต่ค่าเช่าอ่ะหกเจ็ดร้อยแล้วถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ ต้องทำงานเป็น mini job อีกต้องเรียนหนักอีก เพื่อที่จะเพราะว่าคนที่เนี่ยเวลามันมันสิบสี่สิบห้าเขาก็ออกจากบ้านมาอยู่เอง พ่อแม่ก็ไม่ต้อง support ละเรื่องค่าช่องค่าเช่าเขาก็ดูแลตัวเองกันละ เด็กที่นี่มันโตเร็วอะไรเงี้ย ในขณะที่พวกผู้ลี้ภัยเข้ามางานการไม่ทำอยู่อพาร์ตเมนต์เป็นเป็นเป็นสตูดิโอเอ็นอยู่คนเดียวไม่ต้องแชร์กับใคร คือรัฐอะ provide คือเราก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์ป่ะ ไม่แฟร์สำหรับคนที่เป็นเยอรมันแท้ๆ ที่พ่อแม่เขาจ่ายภาษี ไม่แฟร์สำหรับเราที่ทำงานก็จ่ายภาษีเงี้ย แล้วมาเจอพวกนี้แบบมาถึงได้เงินฟรีแล้วตอนที่เราขอตอน เขาเรียกว่าอะไร process ของเราก่อนที่จะได้มาเป็น สัญชาติเยอรมันอย่างเงี้ย มันผ่าน bureaucratic ที่แบบ บางทีไปเจอไปเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปเจอไปเจอเจ้าหน้าที่รัฐที่ไม่น่ารักมาที่ดูถูกที่แบบ discriminate อะไรเงี้ยเราเจอเรา been there done that แล้วอะคือ process ของคนที่มาทำงานอย่างนี้อย่างอย่างอ่าพ่อครัวไทยที่มาทำร้านอาหาร หรือว่าหลาย ๆ คนที่เขามาทำงานทำการเพื่อเลี้ยงชีพจริง ๆ ส่งเงินกลับบ้านจริงๆอะพวกเนี้ยคือรัฐเขาจะแบบว่า มีความ มีความ discriminate เอจะใช้คำนี้ก็ไม่ไม่ผิดนะ คือคือ bureaucratic bureaucratic ของที่เนี่ยคือคือเขาทำให้มันมันได้ได้วีซ่ายากมาก แต่ว่าคนพวกเนี้ยมาปุ๊บ มึงมาเลยได้เลยได้ทั้งวีซ่าได้ทั้งเงินได้ทั้งบ้านพัก แต่คนที่มาทำงานจ่ายภาษีทำให้ประเทศเขาดำเนินไปอย่างเงี้ยพวกเนี้ยกลับกลายเป็นว่ารัฐค่อนข้างมีการกีดกันแล้วมันได้ยากอ่ะเข้าใจบ้านในเรื่องของของการได้มาซึ่งวีซ่าอะไรหลายๆอย่างเนาะเราก็เลยมองว่า เออ มันไม่ค่อยแฟร์สำหรับเราตอนเนี้ย เอ่อเสถียรภาพทางการเมืองของของของเยอรมันหรือของยุโรปมันก็ เออ มันมันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ไม่มั่นคงเหมือนสมัยก่อนที่เรามาแรกๆพูดง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าคุณมาในเมืองที่เล็กๆ ในเมืองที่แบบมันก็จะมีเมืองเล็ก ๆ เมืองที่ร่ำรวยร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีอยู่ มันก็มีความปลอดภัย มันก็มีความ safe อย่างอย่างเมืองเอสที่เอสบอกนะ เอสก็รู้สึกว่ามันเป็นเมืองไม่ใหญ่มาก เอ่อชาวต่างชาติก็เยอะ เยอะ เราก็เป็นหนึ่งในชาวต่างชาติอะไรเงี้ย แต่เราเราไม่รู้สึกว่าเรากลัว แล้วเราไม่รู้สึกว่าเราไม่ safe ในเมืองเราอะไรเงี้ย ค่าครองชีพหลังจากโควิด แพงขึ้นเยอะมากในหลายประเทศในยุโรปอย่างเงี้ยอย่างอย่างเอสโตเนียสมัยก่อนเนี่ยเอ็ดทำ vlog ไว้แล้วในปีปลายปีที่แล้วได้ไปเที่ยวมา สมัยก่อนเอ็ดไปเที่ยวเอสโตเนียรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันถูกหมดเลย แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าค่าครองชีพของเอสโตเนียมันแพงกว่าเยอรมันละ แต่ว่ารายได้ที่นู่นอะ ต่อหัวของประชากรอะน่าจะน้อยกว่าเยอรมัน รายได้ของเยอรมัน minimum wage เพิ่มขึ้น แต่ว่าสินค้าในตลาดแพงขึ้นเยอะมากแพงขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ว่ารายได้มันเพิ่มขึ้นนิดนึง Cost of living มันสูงขึ้นเยอะ พลังงานสูงปรี๊ดมากในช่วงแบบที่เขา sanction รัสเซียแต่ตอนนี้มันก็ลงมาละนี่ก็ก็ก็ยังแต่ว่า overall คือค่าครองชีพสูงขึ้นมาก รายได้เพิ่มขึ้นนิดมันไม่ได้แปรผันตรงกัน แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เอ็ดคิดว่าสถานการณ์ในยุโรปยังดีกว่าประเทศไทยเยอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ประเทศไทยอ่ะเรารู้สึกว่าอันนี้ไม่ make sense จริงๆ หลาย ๆ อย่างเอ่อ product services หลาย ๆ อย่างที่เราแบบเวลาออกไปกินข้าวนอกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยราคาไม่ได้ต่างกันกับเยอรมันมากแล้ว ในขณะที่ minimum wage หรือว่ารายได้ของของประชากรต่อหัวของในประเทศไทยอ่ะยังต่ำกว่าต่ำกว่า cost of living มาก ๆ อะไรเงี้ยเราเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนที่จะย้ายมามาพำนักเป็นระยะยาวเหมือนเอสแต่งงานมาหรือยังจะมาเรียนเอสรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นประเทศที่น่าอยู่อยู่ เพราะว่าเขาก็มีวัฒนธรรมมี heritage มีเอ่อมีความมั่นคงทางด้าน การเมือง ถึงถึงแม้ว่ามันจะ ต่ำลงกว่าเดิม แต่ว่ามันก็ยังดีกว่า ในประเทศไทย <laughs> เดนมองว่านะยังดีกว่าในประเทศไทยเยอะอะไรเงี้ย ในเรื่องของสาธารณสุข ในเรื่องของอ่า pension fund ในเรื่องของ อ่าการแพทย์ประกันสังคมดีกว่าประเทศไทยเยอะมากๆ ยังดีอยู่ยังดีอยู่ก็คือแบบเวลาคือเวลาที่คุณเป็นพนักงานบริษัททำงานอย่างเอสเงี้ยเป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยเอสก็จะได้สิทธิ์ตรงนั้นละก็คือเราหลังสมมุติว่าเราทำงานได้เงินเดือน หนึ่งร้อย บาท เงินก็จะเข้าบัญชีเราแค่ เจ็ดร้อย บาท สามสิบ บาทเนี่ย you จะจ่ายพวก pension fund พวก social security ประกันสังคมพูดง่ายๆ เวลา you ป่วยสมมติเอฟป่วยอย่างเงี้ย หาหมอฟรีทำฟันก็ฟรี แต่เรื่อง plastic surgery ไม่ฟรี ความสวยความงามไม่ฟรี แล้วก็ทำฟันอ่ะมันจะไม่ cover ทุกอย่าง you ต้องทำประกันเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ย ไม่ฟรีแต่แต่โดยรวมมากก็คือฟรีหมด แล้วก็การหาหมอที่เนี่ย มันถ้าไม่มีความจำเป็นหรืออะไรเอ็ดจะไม่ไปหา เพราะว่า มันได้ appointment สองสามปีที่แล้วเอ็ดมีปัญหาเรื่องเรื่องไหล่ใช่ไหมก็คือสมมติว่าเราโทรไปบอกขอนัด appointment หน่อยค่ะ ขอทำนัดหน่อยค่ะ รอ สอง เดือน รอ สาม เดือน ถ้าเป็นหมอ specialist หมอตาหมอผิวพรรณอันนี้ลืมไปเลย คือไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทย you มันมีความสะดวกของที่ ถ้า you มีเงิน you มีผื่นคันอย่างเงี้ย คันแบบคันเลยเอสอย่างเงี้ย วันนั้นมีผื่นคันขึ้นมาอุ๊ยทำไงดีวะ คือ โทรไปหาจะไปหาหมอซื้อยา เพราะว่ายาเราไม่สามารถไปซื้อได้ไงมันหลาย ๆ ตัว คือมันมันต้อง prescribe มันต้องมีใบใบแพทย์ออกมาถึงจะไปซื้อยาได้อะไรเงี้ย เอสโทรไป appointment รออีกสองเดือนนี่บอกเออกูคันตายเป็นเรื้อนตายไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยโทรไปคุยกับคุณหมอที่เมืองไทยที่รู้จักกันบอกว่าคุณหมอคะอันเนี้ยมันใช้ใช้ครีมอะไรทาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาครีมที่เราซื้อมาจากเมืองไทยทุกอย่างมาตั้งแล้วก็ถ่ายรูปให้คุณหมอดู แล้วก็คุณหมอก็น่ารักมากตอนนั้นคุณหมอเขาก็ตอบอะไรเงี้ยคุณหมอแนนเทโรเล่ที่เราไปทำหน้าอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออเนี่ยคุณเอสทายานี้ครับพอทาไปก็หายอะไรเงี้ยเราก็เราก็เลยรู้สึกว่ามันมัน เรื่องเรื่องเอ่อสาธารณสุข เรื่องการแพทย์เรื่องประกันสังคมมันดีนะ แต่มันก็ต้องรอเหมือนประเทศไทยเหมือนกันมันรอมันรอคือแบบว่ามันมันก็ต้องรอเออมันฟรีก็จริงแต่มันก็ต้องรออะไรเงี้ยถ้าอะไรที่แบบว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้หรืออะไร แต่ถ้าฉุกเฉินอีกเรื่องหนึ่งนะฉุกเฉิน you สามารถไปไปโรงพยาบาลแล้วก็คือเข้าห้องฉุกเฉินได้เลยอะไรเงี้ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้า you เป็นเป็นเล็กๆน้อยๆคือยังไม่ยังไม่ได้แบบว่าถึงขนาดจะชักตายอะไรเงี้ยเขาบอกมึงก็ต้องรออย่างถ้าสมมติเป็นหวัดอย่างเงี้ย แล้ว you ไม่สามารถไปทำงานได้อย่างเงี้ย you ไปขอหมอ หมอก็จะให้ใบรับรองแพทย์มาแล้วก็จะเขียนให้ว่าเออหยุดหยุดไปนะห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย วันที่ you หยุดทำงานอ่ะ you ก็จะได้เงินตัวประกันสังคมอ่ะจะเป็นคนจ่ายให้ you อะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเรื่องเรื่องระบบคือคือในยุโรปอ่ะพูดเยอรมันเป็นหลักๆนะคือเขาค่อนข้างมีทุกอย่างมันมันยังมีระเบียบแบบแผนคือเขาเขาเป็นประเทศที่มีระเบียบแบบแผนมานานอ่ะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรจะเปิดร้านหรือจะเปิดอะไรทุกอย่างมันมีมันมี paper เป็นระเบียบมาหมดอ่ะเพราะฉะนั้น เออหลาย ๆ เรื่องอย่างเงี้ยมันมันมันเอ็ดว่าระบบเขาดีมันก็ยังโอเคอยู่แม้ว่าเราเห็นเลยว่าปีตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วก็ปีเนี้ยเศรษฐกิจมันแย่ลงคนใช้จ่ายน้อยลง ที่ทำวิดีโอให้ เอฟ ซี ดูว่าเวลาไปถ่ายห้าง luxury อย่างเงี้ยก่อนปีใหม่อย่างเงี้ยปกติมันจะแบบเต็มทุกวันเลยวันนั้นไม่มีคนเดินเลย แต่เมื่อวานอย่างเงี้ยเอ็ดไปถนนช้อปปิ้งแบรนด์เนมใช่ไหม หน้าหลุยส์วิกตองไปถ่ายดูโอ้โห คนต่อแถวยาวใครไม่ใครบอกว่าคนไม่มีตังค์คนมีตังค์แล้วเมื่อวานเพื่อนอยากได้แหวน Cartier ไปไปต่อร้าน Cartier เอ็ดรอหน้าร้านหนึ่งชั่วโมงนะรอแบบอากาศหนาวๆหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นคนมันก็เศรษฐกิจคือคนคือคนที่เนี่ยแบบคือยังไงอะคือถ้าสมมติว่าจะย้ายมาอยู่สมมติสำหรับคนที่จะย้ายมาอยู่นะเอ็ดแนะนำให้ไปเรียน skill เยอะๆดีกว่า มันจะดีกว่า you จะไม่มีทางตกงาน เพราะว่างาน service ที่เนี่ยยังไงยังไงเขาก็ต้องการแรงงานงานที่นี่หาง่ายมาก คือแบบว่าถ้า you ไม่ขี้เกียจนะ ยังไง you ก็ไม่อดตาย you ไปเรียนมาเลย you ชอบนวด you ชอบเอ่ออยากทำบาร์เทนเดอร์อยากทำ เออไปไปเรียน skill มาเยอะทำเอาของอาหารยังไง you ว่าไม่อดตาย เพราะว่าที่เนี่ยเขาต้องการแรงงานอยู่คนมันเยอะยังไงคนก็คนก็แบบเออยังยังงานยังหาง่ายอยู่ยังยังหาไม่ยากถ้า you เป็นคนไม่ขี้เกียจแล้วไม่ได้เลือกงานมากจนขนาดว่าแบบเฮ้ยฉันจบปริญญาโทมา ฉันต้องได้งานที่บริษัทแบบ Google ต้องเป็น managing director เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันอีกมันมันมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้า you ไม่ได้เลือกงานมาก you เป็นคนขยัน you เป็นคนแบบว่า มนุษยสัมพันธ์ดีคือยังไงก็ไม่ตกลงทุนกับตัวเอง มันก็ไม่เสียหลายเนาะยังไงมันก็ติดตัวเราไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยสำหรับคนที่จะมาเรียนน้องที่จะมาเรียนก็ดูดูทำเลดีๆ แล้วกันดูเดี๋ยวนี้มันง่ายในสมัยเอสโคตรยากเลยในสมัยเอสที่คือแบบเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราเราดู Google Earth ได้ในระดับหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้มันเห็น Street View หมดเลยอะเวลาดู Google อะ you ลงไปดูเลยว่าแบบเฮ้ยถนน area แถวนั้นมันเป็นไง residential แถวนั้นเป็นไงมันน่ากลัวหรือเปล่ามันเห็นหมดเลยอ่ะมันอยู่ดูรีวิวได้อะไรเงี้ยก็พยายามเลี่ยงให้ไกลจากสถานีรถไฟ แต่ว่าไม่ต้องไกลมากอาจจะแบบว่าเอ้ยถ้านั่ง tram สอง stop หรือนั่ง bus สอง stop อะไรเงี้ยหรือเดินได้ สิบห้า นาทีอะไรเงี้ยมันก็กำลังดีก็ก็ดูไว้อะไรเงี้ย ถ้าสำหรับคนที่มาเที่ยว มันมีทุกที่แหละ scammer อะที่เมืองไทยก็มีเอเชียก็มีมันมีทุกประเทศยุโรปก็มีก็ก็ดูไว้ฝรั่งเศสอิตาลีเขาก็ดังอยู่แล้ว pickpocket ก็เยอะอยู่ เวลาอยู่มาก็แต่งตัวให้มันให้มันเอ็ดเข้าใจนะเพราะเอ็ดเป็นคนแต่งตัวเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เอ็ดก็พยายามแบบว่าสมมติว่าเอ็ดจะกินอย่างเมื่อวานเนี้ยกินเหล้าเมาดึกๆเงี้ยเราก็จะเอาถุงผ้าไป เราถือกระเป๋า Hermès ไปแหละถุงผ้าแล้วเราก็ สะพายก็เดินเหมือนคนไปซื้อของ grocery กลับบ้านสวยๆอะไรเงี้ยคือมันต้องมีเราต้อง keep your eye open อ่ะพูดง่ายๆว่าดูสถานที่รอบๆกายว่าแบบเอ้ยมันปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยอะไรคือ คือเรามาเที่ยวเรามา enjoy เราก็ไม่ต้องแบบว่าคือระวังแต่ไม่ต้องถึงกับ paranoid เพราะว่าถ้าจะ paranoid อยู่ตรงนั้นอยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหนเข้าใจป่ะคือไม่แล้วเสื้อพงเสื้อผ้าคนหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าเอ้ยเราไม่ชอบเรากลัวอะไรเงี้ยเราเข้าใจได้นะว่ามันน่ากลัวจริงๆแต่ว่ามันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเรามันเป็นชีวิตของเราอะคือคือเราเราชอบแต่งตัวเราชอบของสวยๆงามๆเราชอบของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยเราก็จะใส่ของเราแหละ แต่ว่าเราก็จะระวังให้มากขึ้นเพราะเราเคยมีประสบการณ์แล้วไงมันก็ถามว่ามันน่ากลัวขึ้นไหมมันน่ากลัวขึ้นเยอะเลย แต่ว่า ถ้าเราระวังดีๆ เตรียมตัวดีๆ แล้วพยายามมีสติเปิดตา แล้วก็ไม่ไปในที่ที่มันอันตรายอย่างเงี้ยเราก็ว่ามันมันก็มันก็ยังเป็นที่ที่ยังน่ามาเที่ยวน่ามาเรียนต่อน่ามาพำนักในระยะยาวอยู่สำหรับคนที่มาเรียนต่ออีกอย่างหนึ่งคือเยอรมันอะค่าเทอมถูกมากมันเหมือนกับเรียนฟรีเลยอะคือ you จ่ายค่า tuition เทอม semester หนึ่งหกเดือนใช่ไหมสมัยเอสอย่างเงี้ยมันจะประมาณ สองร้อย ยูโรเอง ก็คือประมาณ เจ็ดพันอะไรเงี้ยแต่สมัยนี้น่าจะขึ้นเป็นประมาณ สี่ห้าร้อย แล้ว ก็ไม่เกินหมื่นกว่าบาทอะถูกกว่าที่เมืองไทยถูกกว่า มหาลัยรัฐบาลที่เมืองไทยอีก แต่ในในราคานั้นน่ะ you ได้สิทธิพิเศษมากใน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 ฐานะ นักเรียนนักศึกษาเวลา you ไป museum you ไปอะไรเงี้ยหลายๆ museum ในเยอรมันหรือในยุโรปถ้า you มีบัตรนักเรียนอะ you ได้รับส่วนลดหลายที่ you ได้เข้าฟรี แล้วก็ในเยอรมันอย่างนี้นะ you ได้ you จะได้บัตรเขาเรียกว่าอะไรอะ BahnCard ก็คือไอ้บัตร Public Transportation ทั่วรัฐไม่ใช่ในเมืองเดียวนะ สมมุติว่า you เป็นเรียนมหาลัยของเอสเมืองเมืองเอสชื่อเมืองไมล์ใช่ไหมจะมีมหาลัยชื่อ University of Mainz อะไรอย่างเงี้ย you ได้บัตรบัตรของของไมล์อย่างเงี้ยก็จะได้ทั้งรัฐเลยก็คือ you จะไปได้ในวงกว้างมากในราคาแบบ you you ใช้ Public Transportation you นั่ง bus นั่ง tram นั่งรถไฟได้ฟรีเออคือมันมันเป็นอะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ระบบการเรียนการศึกษาที่เนี่ยก็ดีนะ เพราะเราเขาสอนให้เรามี critical thinking เขาสอนให้เราเป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงความคิดเห็น ไม่มีถูกไม่มีผิด ไม่ใช่แบบว่า you ตอบผิด you โดนลงโทษโดนสมัยก่อนนะโดนอาจารย์ตีโดนแบบโดนเอาแปรงเคาะนิ้วอะไรเงี้ยคือที่นี่ปลอดภัยน้อยลง
เขาไม่ทำ
แต่มันก็ยังไม่ได้แย่มากขนาดนั้นก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ถ้าใครชอบนะครับ แล้วก็เอ็ดอยากได้แสน subscribe มากเลยก่อนเดือนเกิดของเอ็ดนะครับ ก็คือเดือนมีนา ถ้าคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กด sub ยังไงก็ขออนุญาตกด sub ให้หน่อยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย